เปิดสำนักส่งเฮาสิรวยพร้อมกันหกเจ็ดคนเท่านี้ละ
โอ้ยบ่เสียจักเทื่อ
เดี๋ยวก็มีคนมาดูดวงดูวาสนา
มึงเสียบ่สู ไม่น้องมึงเสียบ่
อดบ่ ลงทนบ่ได้ในหัวใจปานไฟจี แล้วมีผัวนออยู่ซ่อนพัดเป็น น้องผู้อื่นเขา เสียงคำคนซาเว้าหมอส่งอาจารย์ดัง มีมนต์ขลังอาคม เป่าเสน่ห์ดูดวง แม่น
แม่นอีหลีโสเสียกูรด คือบ่ละอีสี
แม่โอ้ว่าอยู่
กูย่านผีหลอกได้สี
พี่หลอกแม่ไม่อยู่ใส่เลยนี่
ไม่นะพ่อหมอสำนักนี่คือผีหลอกคืออย่างนี้จังวะ
ผู้ได้ยินเสียงคนมากที่บอก
อีสีไว้ก็ยอมแพ้เดินทางมาอย่างเด็ดเดียว เฮาต้องได้คนเดียว ผัวประหลัดต้องอยู่คอย นั่งเมียน้อยผู้ทองคม
โสภิตนา ก้มกราบไหว้พ่อหมอทรงผู้คน
เอ้า
สา
อีโส
อีโส
มันมาอย่าง
สวัสดีเด้อเจ้าค่ะ ปะนมนิ้วแล้วนั่ง ลง
มือว่านมันถือเลขแล้วหก สวัสดีค่ะพ่อหมอ
เออ
สวัสดีค่ะพ่อหมอ
ดีลูก
เดินเข้ามาหอดใกล้สำนักใหญ่ อาจารย์ดัง นั่งยองยองประนมมือ แล้วกราบลงประนม น้อง
ต่อดังดากู
เมื่อนิสีไว้พร้อมสิมาขออาศัยพอ พ่อได้หายโศกหอน ในใจ คอย บ่สุมเลิงเด็กคุณลุง
เอา
ลุงพอละพอ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ นั่นละนะ
มันเข่า
ละนะ สวัสดีค่ะพ่อหมอ
เออ นี่มาฟ้องหน้าเขาเป็นสองกรรมสองฝ่ายเลยตัวนี้ไหม
จ้า
ผู้ใดมีเรื่องเดือดร้อนสิบอกก่อนก็บอกมาดูลูก
ห่วยผู้ฉันมากกว่าผู้ฉันเบากว่าค่ะผู้ฉันมากกว่าผู้ฉันเบากว่าค่ะ ไม่หยังอีก
เนาะ อีผากลงโค้งมึงเลย
เอาอีหยัง
สู้กับว่าคนละคน
เอามาพร้อมกันบ่ได้ดีค่ะ
บ่ได้สูสิมาว่าพร้อมกันจะไหนบ่เป็นพระสวดมนต์มัวสู
เอาแล้วเสียผู้ใดเบากว่าค่ะสันนะคะ
เออ
ทางนี้
ผมมันนายบาทที่นี้
ทางนี้
คุณโสภิตาบอกก่อน
เนี่ย
ค่ะพ่อหมอ
เพราะว่าเธอเป็นลูกคนรวย
ห่วย
อืม
ป้าพ่อพ่อ
เอา
มาหาหมอซ่องนี่ก็มีเส้นมีสายเต้สร้างเป็นไปทั่ว
บทบาท
อีสีไว้นี่เป็นลูกคนถูก
ใจเย็นลูก
เกาเงินดิจิตอลมึงเด้อใจขาดค่ะ
เงินดิจิตอล
มื่อนี้เอ๊ะข่อยเล่นแม่พอ
ค่อยบอกค่อยจ่า
เอาบ้าบ้า
พ่อหมอ คือว่าตอนนี้นะโซพิตานะคิดกลุ่มในเรื่องความรัก
กระจัง
ถ้าจะเป็นเมียคนสร้างเลยเป็นดอกเมียหน่อย
เอา
พ่อหมอนี่พ่อจะมีวิธีให้ไทโซพิตาเป็นหนึ่งในใจเขาว่าพ่อหมอ
มันหามึงเป็นเมียน้อย
สำบาย
อ้าว อีโสพิตา
เออ
อันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นะไม่ได้เว้ากระแทกแดกดันอีสีไว้พอดีเด้อ
ว่ามึง
คำกับเมียน้อย สองคำกับเมียน้อยมันกินหูอีสีไว้เว้ย
คิดหัวกับสานี่มันเรื่องของกูตัวไม่พ่อหมอซอยเสร็จเป็นอย่างโว้ย
จะสร้างแล้วมันก็เป็นเมียน้อยคือกันแล้ววะกับกู
เอ้ยสมน้ำหนาซุ่มเมียน้อย
มันเป็นเมียน้อย
โอ้ยกูก็เป็นเมียน้อย
กูว่าให้มันเนี่ย
เอาจังสิต่างคนต่างกับเป็นเมียหน่อย
ว่า
มื้อนี้พ่อที่พวกเจ้าทั้งสองสมหวังเลย
แม่นพ่อเฮ็ดได้พ่อ
เอ๊ะจังไหนพ่อหมอ
เขียนซื้อพวกเจ้าแล้วก็ซื้อสามีของพวกเจ้ามาให้พ่อมึง
เฮ็ดพร้อมกันเลยวะตีโอ้ยมาดีแท้เอ้าเฮ็ด
แมน
คือไงแต่เขียนมาเติม
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเจ้ากูยังหิวเข่า
มาริโอแล้วพ่อหรือมาริโอ
นี่ค่ะพ่อหมอ
ต่อให้จับดัก
มาริโอ
อู้จะมาเร็วจะมามาเร็ว
เอาน้อย
เป็นหยังพ่อ
เกิดเรื่องเอวเลยเนี่ย
เอ้ยแต่คือมีตะเหลือกตะเล่า
โอ้ย
แม่นพ่อเราอย่างนี้สู ซื้อผู้ชายสูก็เขียนคือกัน
อ่านบทได้เด็กก่อนนะ
นายคาวีโอ้สินพันวะ
โอ้ยมันก็ถือต้องแล้วได้ล่ะค่ะ
ถือกันตัว
พ่อหมอ
อย่างอันได้ค่ะวิวงศรีไม่เป็นของพวกฉันค่ะ อ่าคือสิว่าจังสันเนาะอีตาเหลี่ยม ซุปกูกับเขียนหน้าข้าวิวงศิลป์ก่อไก่ออกก่อนคือกันค่ะ
เอ๊ะ
ว้าว
น้องสิมาเขียนข้าววิวงศิลป์ก่อไก่ออกก่อนจังไหน ข้าววิวงศิลป์ข้อห้วยออกก่อนเว้ย แล้วก็ที่สำคัญ เป็นปลัดอำเภอท่าม่วงนั่นเองเว้ย
ตายแล้วอีโสพิตา
ไม่ฮะ
มึงเป็นบ้าเด้จะมาตัวผัวกูอีห่านี่
นี่นี่พ่อกูเป็นบ้าอยู่แล้ว
กูตบปากอีห่านี่บอกกันนะ
เฮ้ย
สั่งพ่อหรอแม่ผัวกูตั้งแต่วัดมาบ้านมึงไม่อยากฮะ
เฮ้ย เฮ้ย บอกให้หยุด
ฮะนี่
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าสลอไรบักห่านี่
โอ๊ย ด่า
ของพ่อหมอถูกใจเย็นหมอ
อย่ามาทะเลาะกันอยู่สำนักพอแยกย้ายกลับบ้านไปลูกไป
เออ
ว่าสิเมื่อยวะ
เอาจะไหนมึงสิไปทางไหน
กูจะไปหน้าวัด
มึงสิไปทางพุทธ
เออ
ไป
ไปเห็นมันรู้แล้วรู้แล้วแล้วมึงนี่โอ้ มันเป็นยังสิละอีสีอีโสน่ะอีโสมันเป็นคนมักเอาให้คนมันรักของผัว
สีแม่มายังกูสน
ฟาดกูว่าอยู่ละ
ไปยัง
สีมันคือสีผู้หน่อยแห้งแท้
น้อยไปยัง
อันโซให้กูถามเนี่ยโซ
เออ
มันคุ้นสาบยืนบอกมันเปียแห้งแท้
คนทางจะไปยัง
เป็นยัง
แต่บามึงไป
ไม่ยากเด้ออีแม่หน่อย
มึงอย่าแย่งหลายเปลี่ยนสิรู้ที่เดิม
ไม่ยัง
เออ
ไม่ยังซุกกระเทย
อ่านซุปแล้วยากอีกละ
ช่วยซ้ำช่วยสากหน่อยเอ้ย ปีสำนักเตยยังแน่เลยว่าครับพี่น้อง